อ่าสวัสดีครับก็ผมท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะ อันนี้คือผมถ่ายอ่าบริเวณก่อสร้างทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ช่วงอ่า หมอชิตคูคตนะฮะ อันนี้ช่วงนี้อยู่ตรงแถวอ่าปากทางเข้าโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยนะครับ ตรงนู้นนะฮะจะเป็นอ่า สร้างสถานีรถไฟฟ้าอ่า โรงเรียนเรืออากาศนะครับ แต่บางบริษัทนี้เขาก็กำลังขุดตอหม้ออยู่นะฮะ ที่อ่าตรงเลยปากทางปั๊มปตทนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่เป็นหลุมน่าจะเป็นการขุดตอหม้อนะครับ เป็นรอยอย่างนี้นะ ช่วงนี้โอ้รถติดมากเลยนะครับ พอดีผมไปทำธุระแถวอ่าย่านบางกะปิมานะฮะ รถติดมากเลยวันนี้ นี่นะนักเรียนกำลังเลิกเรียนนะฮะ ในวิทยานะครับ นี่นะครับอีกฝั่งนะฮะ อันนี้คือฝั่งเมื่อกี้ผมถ่ายอ่าขึ้นไปทางคูคตนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ ไปทางอ่าเส้นทางสายหมอชิตนะฮะ ตอนนี้ช่วงเย็นนะครับ อันนี้ทางเข้าเมืองนะฮะ นี่ฮะ อันนี้คือตรงนู้นฮะสร้างตรงอ่าสถานีโรงพยาบาลพิบูลนะครับ พอดีผมถ่ายสายระหว่างอ่า ตรงนู้นนะฮะ ของสีเขียวนะครับ ระหว่างสถานีสะพานใหม่ผมไปถ่ายแค่หน้าพีซีนะฮะ พอดีผมใส่อัดเสียงพอดีผมต้องลองอัดเสียงเพลงไว้ก่อนนะ เพื่อเป็นการตัดรถนะครับ เพลง เผื่อกลบเสียงเพลงป้องกันลิขสิทธิ์ที่เขาเปิดมานะครับ ครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นนะฮะ รถก็เยอะวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ก็หยุดยาวนะฮะช่วงเข้าพรรษาวันจันทร์คือรัฐบาลหยุดเป็นกรณีพิเศษนะครับ ครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวไหนอย่าลืมกดติดตามคลิปท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ